เกิดตอบไม่ถูกได้ได้คำตอบที่คำตอบที่ให้เลือกอ่ะ
คำกับทองให้เลือกก็ได้ไปสามกระปุก
จะได้เท่าไหร่คะ
น้ำปลาหวาน
ตะไคร้
ตะไคร้
ค่ะ
อ่า
ผมพูดชัด
แต่ถ้า
แน่น
ชัดแต่ผิดใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคำถามธรรมดาตอบถูกก็จะได้น้ำปลาหวานตราตะไคร้ไปหนึ่งกระปุกนะคะคุณท้วมคำหนึ่งกระปุกมีมูลค่าเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทมีสองรสมีสองสองสีนะคะ
สองสองสีสีแดงจีดจาด ฉุดฉาดนิดๆเบาๆ
เอาแล้วเผ็ดน้อยแล้วกันละ
เผ็ดน้อยกัน
เอาแล้วห้าร้อยบาทนี่เขาวางตลาดขายนี่กระปุกห้าร้อยเหรอ
ดิฉัน ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมขอรับซื้อคืน
เอาก็พูดนะกระจายนี่ครับ เออ
ไม่ต้องกระจ่างเพราะว่าคนใช้เยอะแยะแล้ว
โอ
อ่ะ
นะคะเอาละค่ะเราจะ
้ เริ่ม
แนะนำว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างขอเชิญตอนนี้หน้าที่คุณเทิงค่ะค่ะ
ดูคุณเทิงดูคุณเทิง ฮะ
ปัญหาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆดังต่อไปนี้ครับข้อแรกบรรจุอยู่ในนี่ครับผงพิเศษตราล่มชูชีพของสมจิตโอสถ ถัดไปก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแม่ครัวตราฉลากทองแล้วก็ไปถึงซอสมะเขือเทศตราบลูกที่ถูกปากแล้วก็ถูกราคา โน่นครับวุ้นเส้นตราต้นสนเส้นเหนียวแต่นุ่มนานข้างล่างลงมาเป็นซอสหอยนางรมตราแม่ครัวหวานใจของแม่ครัวทุกครอบครัวแล้วก็มาถึงกะปิดีต้องตราเรือใบกลิ่นรสคุณภาพถูกใจระดับเชนชวนชิม มาถึงโรงแรมรอยัลครับหรือว่ารัตนโกสินทร์เดิม ถนนราชดำเนินแหล่งงานเลี้ยงกลางกรุงแล้วก็น้ำมันพืชโอลีนที่ เลือกอร่อยเลือกโอลีนนะครับบาด้านนี้บ้างครับก็เป็น กะทิสด จากทับสแก ยี่ห้อเพียวๆเป็นกะทิจากธรรมชาติครับแล้วก็มาถึงยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงแล้วก็มาถึงเนยสดรสเป็นหนึ่งต้องเนยตราออกคิดหรือตรากล้วยไม้ นี่คือศูนย์สุขภาพ วี ไอ พี ครับซึ่งมีทั้งที่กรุงเทพถนนแจ้งวัฒนะและที่เชียงใหม่ถนนห้วยแก้วซอยดินมานเหมิน ข้างล่างนี่ข้าวหอมมะลิตราถนัดสีข้าวดีกินอร่อยครับแล้วก็มาถึงสิบสามเหรียญบาร์บีคิวซึ่งมีที่ห้างเดอะมอลล์ทุกสาขาราคาชาวบ้าน น้ำปลาแท้ตราทิพรสอีกระดับหนึ่งของน้ำปลาไทยครับ แล้วก็มาถึงปลากระป๋องและผักกาดดองตราสามแม่ครัวหวานใจของทุกท่านทั้งครอบครัวครับ
ค่ะเราจะเริ่มทายปัญหาเลยนะคะเเผื่อว่ามีเวลาช่วงหลังเนี่ยเราจะได้คุยกันแต่ถ้าเผื่อว่าใช้เวลานานในการเลือกคำถามแล้วเนี่ยบางทีจะช้านะคะแม่บ้าน A แม่บ้าน B เลือกมาคนละสามข้อนะคะแต่ตอนนี้แม่บ้าน A เลือกก่อนค่ะ
ออคิดค่ะ ตราสามแม่ครัว
ออคิดค่ะ
ออคิโต
โถ่เอ้ย
ตาย เออ
แหมนี่แน่นี่แน่ช้านะ
เอ๊ะตอนนี้นัทธาเป็นอะไรคะ
นี่น้าเทาคว้างมาให้โดนคนที่ไปหยิบซ้อมมาสิ
ครับ
เพราะว่าไปฉีดยาสักพักจะดี
พักหลังพักหลังนี่เป็นอย่างนี้ มีกะทิ
ครับ
แหมดิฉันชอบนะคะ
เออกะทินี่ต้องเพียวๆ
อ่ามีกะทิเป็นอาหารจานเดียวที่รับประทานเอาอิ่มก็ได้เป็นของว่างก็ได้เว้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนทำและคนรับประทานกันอาจจะเป็นเพราะกลัวกะทิหรือไม่ก็กลัวบูดเร็วนะคะ
กะทิสด อ่าครับ
คือจริงๆแล้วกะทิเนี่ยถ้าเผื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วจะระวังผู้เด็กๆเขาทานตามสบาย
ครับ
นะคะจะกลัว คอเลสเตอรอลจะสูงผู้ใหญ่จะกลัวอย่างนั้นแต่นานๆกินทีไม่เป็นไรนะคะ
คอเลสเตอรอลจะสูง ครับผม
บางทีคิดว่ามีกะทิเนี่ยเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะทั้งๆที่มีผักหลายชนิดเป็นส่วนประกอบและมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอยากทราบว่านอกจากผักดังต่อไปนี้แล้วยังมีผักอยู่อีกชนิดหนึ่งที่เขานิยมใส่ในหมี่กะทิผักอะไรที่เขานิยมใส่นะคะระหว่าง ถั่วงอก หัวปลีใบบัวบก อ๋ออันนี้คือใส่อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
และอีกอันหนึ่งอะไรนะคะนอกจากถั่วงอกหัวปลีใบบัวบกแล้วมีอะไรอีกอย่างที่ใส่ไปในหมี่กะทิ
มีกะทิ
ต้น เอ่อ
เขานิยมใส่นะครับ
ค่ะ
ใบอะไรคะ
ใบก๋วย กุยช่ายอะค่ะ
กุยช่ายถูกต้องค่ะใบ
ค่ะ
ถูกต้องเอาแหม
กุยช่ายค่ะ
นี่นี่มาใหม่อันนี้มาใหม่
อืมค่ะ
เชื่อไหมคะ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เชื่อไหมถ้าเป็นดิฉันนึกไม่ออกหรอกเพราะตื่นเต้นนึกไม่ออกว่า
ทิพรสทิพรส
ทิพรส
อะไร
น้ำปลาแท้น้ำปลาตราทิพรส
เออฝั่ง ฝั่งเธอแหละ
ทุกหยาดหยดอร่อย
นะ นะ
หนาสีเหลือง
ใช่แล้วเหลือง
ใช่แล้ว ฟังเพลงใช่ไหมครับ
ค่ะฟังเพลงแน่นอน ขอเชิญฟังเพลงปริศนาจากเสียงร้องของคุณเทิกแม้อิจฉาสิไม่ได้ร้องสักทีใช่ไหม
หัว ครับ ครับ
<laughs> เจ้าของน้ำเสียงนกแขกเต้าร้องหาแม่ ไม่ได้เรียกยายนะเห็นไหมเห็นโฆษณาหนึ่งน่ารักให้เรียกแม่
ผมว่านกแขกเต้า
<laughs> ยาย
ร้องหาคุณอาดีกว่าฮะ
แล้วถามว่าชื่อเพลงอะไรค่ะชื่อเพลงอะไรนะคะ
เออครับ
ชื่อเพลงนะครับฟังให้ดี
เฮียท้วมนะแกร้องไม่ได้หรอกครับเพลง
ทำไมคะ
อ้าวแควนแควนที่อยากจะฟังนะครับเฮียท้วมร้องต้องบอกว่าเฮียท้วมร้องไม่ได้เพราะก็แกเป็นโรคต่อมลูกหมากโต
อ่า
แหมผมอยากใส่หน้ากากออกแล้วล่ะ
เพลงอะไรคะ
เพลงนะชื่อเพลงนะ
เพลงอะไรครับ
ฉันรักเธอรักจริง
รัก
ยิ่งชีวิต เฝ้าแต่คิด ใฝ่ฝันมั่นเสมอทั้งชาตินี้
นี้
ชาติไหนใครบำเรอ
ชาติไหนใครบำเรอ ตามเสนอ
ตามเสนอไฟสนองคู่ครองกั
อ่
น
ร้องเสร็จเข้าส้วมเลยครับ
า
ไปตบเรื่องอะไรทั้งนั้น
ตอนแรกมันนั่นเข็มมันยังไม่ลงร่องดีมันเพี้ยนนิดหนึ่ง
ป่าผมรู้สึกปวดท้อง
ชื่อเพลงอะไรคะ
อย่าพักงานไง
ไม่
โรงทองธนทมครับ
ค่ะ
ฮะชื่อเพลงฮะ
อ่ะ ตอบมาเลยค่ะ
ตอบเลยครับ
ตอบเลยครับ
ถ้าไม่ได้ก็
เดี๋ยวเลือกเอา
ไม่ได้ค่ะ
คะ
ไม่ได้เอา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เอาเลือกสาม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไหนถ้าเผื่อว่าเกิดพูดขึ้นมาฟลุกได้ทองคำไปเลยนะคะเอาละคราวนี้มีเพลงให้เลือกนะคะชื่อให้เลือกสามชื่อคือรักเธอจริงๆรักเธอเสมอหรือรักเธอคนเดียวรักเธอจริงๆรักเธอเสมอหรือรักเธอคนเดียว
ข้อ อ่า
ขอไปรักเธอคนเดียวค่ะ
ฟลุก
ฟลุก
<laughs> ไม่ใช่ก็ได้จริงๆ
ได้เปล่า
ได้จริงๆ
อ่าเอาไปสามขวด หมายทำไมไม่ตอบตั้งทีแรกล่ะครับ
นี่ดูสิเนี่ยจะมีท่านผู้ชมทางบ้านว่าดิฉันอะไรก็ตอบถูกก็ว่าฟลุก
ไม่รู้ไม่ใช่
เออก็
จริงๆแล้วพูดเล่นนะคะอาคารแม่บ้านเอค่ะ
อืม
โรงแรมรอยัลรัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะสีแดงค่ะ
จะเลี้ยงแชร์
ซองขาว
เลี้ยงแต่งงานเลี้ยงวันเกิดรอยัล
เหลืองเปล่านี่เหลืองเปล่า เอา ลุ้นลุ้น
ค่ะ
เหลือง
สถานที่ใช้ได้
เหลือง
ขาวค่ะ
เหลือง
ขาว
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 ครับ
ขาว
ว้าแหมไม่ฟังเลย
อ่ะ
<laughs> เมื่อทราบว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงจะต้องควบคุมอาการอยู่แล้วแล้วก็ต้องควบคุมอาหารด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มิให้กำเริบขึ้นมามากเพราะจะเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ มีอาหารพืชผักและผลไม้จำนวนมากที่ควรจะรับประทานหรืองดเว้นไม่รับประทานแต่อยากทราบว่าผลไม้ดังต่อไปนี้มีอย่างไหนที่ควรจะรับประทานมากๆเพราะเป็นความดันโลหิตสูง
อ่ะ
นะคะผลไม้มีอย่างไหนที่ควรจะรับประทานมากๆเพื่อให้ช่วยความดันโลหิตสูงนะคะหนึ่งทุเรียนสองละมุดสีดา สามมะขามดิบ หนึ่งทุเรียนสองละมุดสีดาสามมะขามดิบๆค่ะ
มะขามดิบๆค่ะ
คำตอบว่าไงคะ <laughs> เก่งจริงๆมะขามดิบๆควรจะรับประทานมากๆบ่อยๆค่ะ
นี่ถ้าเป็นผมอยู่ใน
เก่งจังเลยอ่ะ
ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งคุณนะผมจะตอบอะไรไหมทุเรียน
สองแล้วสองแล้ว
ทุเรียนก็ตายเร็วสิคะ
เออ
ฉลากทองค่ะ
อาคารแม่บ้านบีคะ
ฉลากทองค่ะ
ฉลากทอง
หลักทอง
ฉลากทอง
สองขาวข้างในเหลืองไหมเหลืองไหมทองไหม
อ่า บางหรือหนาล่ะคะต้องจับดู
ทองไหม
จับดู
บางค่ะบางนะ
บาง
เอา
คะ
เอาขาวครับขาว
ขาวครับ
เอาขาวต่อไปถูกแล้วกัน
เดี๋ยวนี้มอดในข้าวสารเกิดขึ้นได้ง่ายไม่จำเป็นว่าจะมีข้าวสารเป็นกระสอบใหญ่ๆอย่างถุงเล็กๆก็มีมอดได้เหมือนกันมีวิธีกำจัดและป้องกันมอดแบบง่ายๆและประหยัดคุณแม่บ้านควรจะทำวิธีไหนดีนะคะหนึ่งก็คือหากระดองปูแห้งมาใส่ในถุงนะคะ สองหามะนาวสักสองสามลูกมาใส่ หรือ หากระดองปูแห้งมาใส่ในถุงสองหามะนาวสักสองสามลูกมาใส่สามนำพริกแห้งสักสี่ห้าเม็ดมาวางในถุงข้าวนั้นอะไรจะสามารถทำให้มอดขึ้นได้ช้าหรือบางทีก็ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยครับ
ค่ะ
อ่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะหากระดองปูแห้งมาใส่ในถุงมันต้องถูกแน่เพราะสามข้อถูกหมดเลยค่ะ
กระดอง
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ก็อ่า
ข้อนี้ถึงเด้ถึงบอกว่าต้องถูกแน่ๆไงอ่า
อ่า
นะคะจำไว้นะคะมีมะนาวมีพริกแห้งแล้วก็มีกระดอง
คุณค่ะ
โอ้ยสีแล้วสีแล้วสีแล้ว
ปูแห้งนะคะ อ้าวค่ะแม่บ้าน เอ ค่ะ
เอ่อกะทิสดจากธรรมชาติตาเพียวๆค่ะ
เอาโหนี่กะทิสดแท้ๆจากทับสแกครับ
กะทิสด อืม
แม่บ้านนิยมรับทานกันนู้
รับทานกะทิเนี่ยนะ
เออซื้อที่ไหนก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับ
ขาวอยู่ค่ะขาวค่ะ
ขาวอยู่ครับ
กาแฟที่ดงเห็นไหมดิฉันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ต้องพูดผิดทุกครั้ง
ครับ อะไร
กาแฟที่ชงดื่มกันนั้นถ้าไม่ใช่กาแฟสดหรือคั่วใหม่ๆแล้วมักไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่มีวิธีเพิ่มความหอมของกาแฟแบบง่ายๆและดื่มโอชารสด้วยคุณแม่บ้านควรจะใส่อะไรลงไปน้ำกาแฟสักเล็กน้อยนะคะคือ หนึ่งใส่น้ำผึ้งสองใส่เกลือป่นสามใส่น้ำทาชาจีนเพื่อจะเพิ่มความหอมของกาแฟที่ชงนะคะน้ำผึ้งเกลือป่นหรือน้ำชาจีนที่ควรจะใส่ลงไปค่ะ
เกลือป่นค่ะ
ใส่เกลือป่นคำตอบถูกต้องใส่เกลือป่นลงไปจะทำให้มีกลิ่นหอมดีค่ะถูกต้องค่ะ รู้สึกจะถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะโอ้ยเก่งเก่งมากเลย
แหมไม่ค่อยหยิบให้เลย
ดูรายการเราบ่อยไหมคะ
เนี่ยเขาไม่ค่อยหยิบให้ผมเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยไม่เคยดูตายแล้วตอบถูกไม่เคยดูรายการเราเลย
สามแล้วอ่าสามแล้วสามแล้ว
ถามจริงไม่เคยดูจริงฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ว้ายตายผมถึงได้ยาว
อ้าวแล้วทำไมแล้วทำไมถึงมาตอบรายการเราล่ะคะ เพื่อนบอกเป็นจวนอ๋อเอามาเอา
เพื่อนชวนมาค่ะ
อ๋อ
เพื่อนตอบค่ะเอาแม่บ้านบีว่าไงคะ
วุ้นเส้นตราต้นสนค่ะ
วุ้นเส้นตราต้นสน
อ่าวุ้นเส้นตราต้องสนอยู่นี่เองขาว
อืม
ข้างในเหลือง
ขาว
ค่ะ
ถ้า
เหลือง
ถ้าดูรายการเราแล้วอาจจะตอบไม่ได้เลยนะ
ยังขาวอยู่เลยค่ะ
โอ้เก่งจริง
อ้าวขาวขาว
ยังขาวอยู่เลยแล้วแล้วตั้งใจว่าจะดูต่อไปไหมคะ
ขาวตอบถูกนะ
ตั้งใจค่ะ
หากำลังใจค่ะมีวิธีถนอมกะปิมิให้เสียง่ายเร็วกว่าที่ควรคุณแม่บ้านจะทำวิธีวิธีไหนดีนะคะก็คือหนึ่ง ใส่น้ำปูนใสลงไปในกะปิ สองใส่น้ำชาจีนที่เย็นแล้วลงไป หรือสามใส่น้ำมะพร้าวที่ผ่าจากลูกลงไปโอ้โหวิธีถนอมนี่แปลกนะทำไมใส่ของเหลวลงไปก็ไม่รู้
ๆโอ้โห
<laughs> หนึ่งใส่น้ำปูนใสลงไป
ครับ สอง
สองใส่น้ำชาจีนเย็นแล้วนะคะลงไป
สามใส่กะทิเพียวๆก็ได้
สามใส่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวค่ะไม่ใช่น้ำกะทิค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เอาอะไรดีคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
อย่าไปฟังคุณท้วมนะคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งคือใส่
ข้อหนึ่ง น้ำปุ่น
น้ำปูนใสนะคะความเข้าใจของเราจะเป็นอย่างนั้น
น้ำปูนใส
ครับ
เพราะน้ำปูนใสมีคุณภาพเยอะแยะในการใช้แต่อันนี้ผิดค่ะก็คือใส่น้ำมะพร้าวที่ผ่าจากลูกใหม่ๆลงไปในกะปิสัดส่วนครึ่งหนึ่งของกะปิสมมุติกะปิกิโลนะคะก็ไอ้นะนี่ให้ครึ่งหนึ่ง
เยอะแยะครับ เราใส่ ครึ่งหนึ่ง
อ่านะคะหรือถ้วยหนึ่งก็ใส่ครึ่งถ้วยคนให้เข้ากันแล้วปิดฝาอย่างเดิมจะเก็บกะปิไว้นานตลอดกาลเลย
อ้าว
โอ
มีความรู้นะ
้
อ๋อ
คะ
เอาไปให้เลยนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ถูกเราได้
ฮะอ้าว โถเอ้ย
คำถามหมดไปแล้ววันนี้ทองออกไปเส้นเดียวใช่ไหมคะไอ้ข้อเดียวใช่ไหม
ครับ
ข้อ
คะ
ข้อเดียว
เดียวครับ
ข้อเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าทองอีกสองข้ออยู่ที่ไหนตอนนี้พบกับโฆษณาค่ะ
ครับ
แม่บ้านชิงทอง
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชโอลีนได้อร่อยได้สุขภาพแซ่กินวันนี้พาท่านมาพบกับวิธีทำอาหารไทยอร่อยอร่อย enjoy ลิ้นสักจานหนึ่งครับจากห้องอาหารทับทิมสยามชั้นที่ ยี่สิบสี่ โรงแรมเรดิสันกรุงเทพถนนพระรามเก้าที่นี่ ดังระเบิดเถิดเทิงเกี่ยวกับอาหารไทยครับ อาหารไทยจานนี้ก็คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน พบกับหนูมะลิอินสุธาเชฟใหญ่ของเราที่ปรุงอาหารไทยได้รัสแมนแตนนะครับอ้าวหนูบอกสิฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนมันต้องมีปลาเนื้ออ่อนแน่ใช่ไหมจะเป็นปลาดุกปลาช่อนปลาบึกนะหรือปลาลิ้นหมาย่อมเป็นไปไม่ได้หนึ่งตัวอ่ะ
ค่ะมีเนื้อปลาอ่อน ใช่ค่ะ ค่ะ ปลาเนื้ออ่อน หนึ่ง ตัว แล้วก็
ส่วนประกอบฮะ
จะมี ส่วนประกอบนะคะ จะมีพริกแกง
พริกแกงนี่เอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
ก็ไม่มากอะค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารไทยน่ะค่ะ
เอากลางๆก็กันนะมาเดี๋ยวฝรั่งมังค่าบอกมาลองจาน
ค่ะกลางๆใช่ค่ะ แล้วก็มีกะทิ แล้วก็น้ำปลา
ครับน้ำปลาสวรสอ่ะน้ำตาล
น้ำตาล ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องปรุง มีใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอย
ครับครับครับ
อันนี้ฉีกไว้สำหรับผัด
ใบมะใบมะกรูดฉีกใบมะกรูดหั่นฝอยและ
ค่ะแล้วก็ หั่นฝอย แล้วก็พริกแดง
พริกแดงหั่นยังไง
ค่ะหั่นฝอย
หั่นเป็นเส้นๆนะครับ
ๆค่ะค่ะ ไว้สำหรับโรย
ครับและขาดไม่ได้คือน้ำมันพืชโอลีนเลือกอร่อยเลือกโอลีนครับเอาละครับทีนี้วิธีทำอ้าวหนูว่าไปเลยบรรเลงเลยเลย
ค่ะ วิธี วิธีทำนะคะ ก็ นำปลาเนื้ออ่อนน่ะค่ะ
ลง
ลงมาทอดน้ำมันพอท่วมนะคะ
อ๋อ ทอดนานไหมครับ
ค่ะ ทอดพอเหลืองนะคะ ถ้าเกิดว่าทอดมากจนเกินไปแล้ว
อ๋อ
กรอบมากแล้ว มันจะ เนื้อมันจะแข็งน่ะค่ะ
อ๋อแล้วเอากรอบนอกนุ่มในแหมเข้าล็อกโอลินเปียบเลยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เอากะทิลง แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกแกงนะคะ
อ๋อลงไป ลงไปทำไงตามเลยทีเดียวเลยเหรอ
ไม่ค่ะผัด ผัดให้หอมน่ะค่ะ
อ๋อกะทินี่ไม่ต้องร้อยแตกมันก็
ค่ะ ไม่ ไม่ต้องอะค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม ผัดนะเอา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 พริกแกงลงเลยแล้วก็ผัดคนกันจนกระทั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หอม
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ น้ำตาล น้ำปลา
อ่าใส่น้ำปลาสับปะรดลงไปอ่า
แล้วก็ ค่ะ ใบมะกรูดหั่น
อ่า
เอ ฉีก ใบมะกรูดฉีกอะค่ะ
อ่าอย่างขิงนี่เอาลงไปเลยนะอ่าแล้วไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นำปลาที่ทอดไว้นะคะ
แล้วไง
เอามาคลุก
อ๋อเอาลงไปในกระทะเลยอ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ ไปคลุก ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ตักใส่จาน
แล้วไง ใจจาน
ค่ะ จะโรยด้วย พริ ใบมะกรูดหั่นฝอยกับพริกแดงที่หั่นฝอยไว้อะค่ะ
แต่งแต้มให้มันสวยสดงดงามน่ารับประทานเป็นเพชรน้ำหนึ่งของห้องอาหารทับทิมสยามโรงแรมเรดิสันกรุงเทพถนนพระรามเก้าเช่นกันครับ
ค่ะ
สะอาดทุกหยดสดชื่นไม่ได้ดื่มคือน้ำดื่มบริสุทธิ์ตราเฟื่องฟ้าแล้วก็ขอมอบของฝากจากรายการให้คุณแม่บ้านที่เขามาแข่งขันดังต่อไปนี้ครับ จากบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนผู้ผลิตภาชนะจานชามเมลามีนตรานกเพนกวินจากผู้ผลิตน้ำตาลสดตราสิบสามเหรียญ จากผู้ผลิตน้ำดื่มตราเฟื่องฟ้าจากผู้ผลิตน้ำแก้ควยกระเจี๊ยบ เชงเลี้ยงถั่วเหลืองตราเอลิซาจากผู้ผลิตซอสมะเขือเทศตราบลู จากผู้ผลิตซอสพริกศรีราชาตราถนอมจากผู้ผลิตน้ำปลาตราทิพรส จากผู้ผลิตผักกาดดองและปลากระป๋องตราสามแม่ครัว จากผู้ผลิตไส้กรอกบีลักกี้จากผู้ผลิตหมูแผ่นหมูหยองเฮงบีเฮียงจากผู้ผลิตถั่วอบโกแก่ จากผู้ผลิตข้าวบรรจุถุงตราถนัดสีจากผู้ผลิตเมล็ดทานตะวันตราดอกไม้ จากผู้ผลิตน้ำแร่ธรรมชาติออร่าจากผู้ผลิตกะปิดีตราเรือใบ จากผู้ผลิตซีอิ๊วขาวและผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ยันวายุน จากผู้ผลิตวุ้นเส้นตราต้นสน จากผู้ผลิตคุกกี้และยำผลไม้ตราอิมพีเรียน จากผู้ผลิตเส้นหมี่อบแห้งตราจริงจริง จากผู้ผลิตผงซักฟอกเป่าซอฟ จากผู้ผลิตชุดชั้นในของท่านหญิงยี่ห้อแฟนนี่ จากผู้ผลิตยาสีฟันตราห้าดาว สี่ เอ จากผู้ผลิตไทยวายแดงและไทยวายขาวเพื่อปรุงอาหาร จากผู้ผลิตเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปโคคาและบะหมี่ราดหน้ากึ่งสำเร็จรูปโคคา
นอกจากนี้นะคะมีบัตรรับประทานอาหารข้าวต้มบุฟเฟ่ยามเย็นที่โรงแรม Royal City เชิงสะพานปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรีเยื้องกับสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ
บัตรรับประทานอาหารบุฟเฟ่สองท่านที่โรงแรมอมรีประตูน้ำห้องพรหมนา
พรหมนาถ
พรหมนาถคอฟฟี่ช็อป
อ่าค่ะ
บัตรรับประทานอาหารมูลค่าห้าร้อยบาทจากเพลินซีฟู้ด ถนนวิภาวดีรังสิตตรงข้ามกับตึกโตชิบ้าและข้างตึกปตทครับผม
บัตรรับประทานอาหารมูลค่าร้อยบาทฉลองเทศกาลปูขนจากภัตตาคารเชียงกะลีล่าสีลมธนิยะและเยาวราชครับ นอกจากนั้นยังมีน้ำพริกเครื่องแกงต่างๆจากแม่พะเยาจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
อ่ะก็มอบไปเลย
มอบเลยอ้าวมอบครับผม
ค่ะมอบไปเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะคุณจงรักใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่ชวนคุณนิพาพันธ์มา
อืม
ข้อที่คุณนิพาพันธ์ตอบได้เนี่ยคุณจงรักตอบได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอคะโอ้เพื่อนเก่งกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
ประธาน
แสดงว่าแสดงว่าทราบว่าเพื่อนเก่งเลยชวนเข้ามาใช่ไหมคะ
เลยชวนมาค่ะ
อ่าเพราะนั้นไว้ไว้ผมยาวและดัดให้ยิกยิกอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแม่บ้านทั้งสองท่านนะคะวันนี้
ทำร้านอาหารหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ให้เลย
อะไรคุณมาถามขู่ก็นี่ครับ
ค่ะวันนี้เวลาแบบของแม่บ้านชิงทองก็หมดลงไปแล้วนะคะพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินว่าชอบทานอาหารหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>